สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมจุดชมวิวจุดที่ สาม ของเขาไม้แก้วนะครับผม Hi guys, welcome to my channel. For this clip video, I will bring you all to number three for view viewpoint at เขาไม้แก้ว area นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจุดชมวิวจุดที่สามนะครับหลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วผมพาท่านผู้ชมไปจุดชมวิวจุดที่สองที่ผมพาไปแล้วนะครับก็คือ จุดนั้นเรียกว่าจุดสวรรณานะครับผมจุดนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไป จุดนี้เรียกว่า Skyline นะครับจุด Skyline นี้นะครับผมก็จะอยู่เขาประมาณเขาลูกที่ ลูกที่สองนะครับหลังห่างจากจุดจอดรถของเรามานะครับ แล้วก็การเริ่มต้นของเราวันนี้ก็จะเริ่มต้นที่ จุดเนินหมาหอบนะครับผม ไป Let's start. เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวจุดที่ สาม ที่ผมอยากจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ จุดนี้มีชื่อว่า Skyline นะครับผมสาเหตุก็อาจจะถ้าท่านผู้ชมได้ดูหนังเรื่อง Skyline นะครับก็จะเหมือนแบบมีอะไรระยงระยางลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเถาวัลย์นะครับ พวกพวกบันไดลิงนะครับ ผมพวก เถาของต้นสะบ้านะครับ ผมก็จะระยงระยางลงเต็มไปหมดเลยนะครับ ลักษณะก็เหมือนหนังเรื่อง Skyline นะครับ ก็ได้ก็เลยได้จุดชมวิวจุดนี้เป็นชื่อว่า Skyline นะครับผม So right now I'm alive in the number three viewpoint already. This point name Skyline Point. Why Skyline? If you ever be look uh, Skyline movie, uh, the have the some effect or the anything look like uh, Skyline movie, is that mean the name Skyline Point นะครับผมเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าด้านในนี้นะครับ ด้านหลังก้อนหินก้อนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นจุดชมวิวจุดหนึ่งแล้วนะครับ ไปกันเลยครับผม Let's start it. ไปครับเราก็จะเดินไปหลังก้อนหินก้อนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินเข้าไปนะครับผม ผมพาท่านผู้ชมเดินดูนะครับผมนู่นเห็นแล้ววิวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปก้อนหินก้อนนี้นะครับ วู้ อุ้ยเราเห็นพญากระรอกด้วย อันนี้คือจุดชมวิวจุดที่ สาม นะครับผมที่ผมพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ จุดนี้ชื่อว่าจุด Skyline นะครับผม This is a number three viewpoint. I bring your friends come to look this one. มองไปข้างหน้าก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับที่มีจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ ตรงนี้ที่ เรามองไปข้างหน้านั้นนะครับผมหัวมุมนั้นก็จะเป็นสระน้ำนะครับแล้วก็อยู่ด้านข้างสระน้ำไปก็จะเป็นที่จอดรถของเรานะครับก็คือเป็น จุดจอดรถของเราเป็นสวน เป็นสวนป่านะครับผมที่มีทางเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับผม So if you look over there, we can see the water. This one a water, but not pool. At the near uh, near near water is a car is a car park. So this uh, over there have the big mountain in the first one and the best view here นะครับผมตอนเช้าในช่วงฤดูหนาวนะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะในช่วงฤดูหนาวภูเขาลูกนั้นนะครับถ้าเรามาเช้าๆแล้วขึ้นไปจุดชมวิวนะครับบริเวณทั้งหมดนี้ก็จะกลายเป็นทะเลหมอกทั้งหมดเลยเราก็จะมองเห็นทั้งหมดเป็นทะเลหมอกทะเลหมอกจริงๆนะ ผมจะบอกท่านผู้ชมว่า เขาลูกข้างหน้านี้นะครับผมที่ผมชี้อยู่นี้นะครับผมในช่วงฤดูหนาวนะครับ เรามาตอนเช้าๆช่วงที่มีหมอกหนาๆนะครับผมตรงนี้ก็เราก็จะมองเห็นเป็นทะเลหมอกนะครับเป็นทะเลหมอกจริงๆนะครับผมสัมผัสมาแล้วเมื่อ ต้นปีที่แล้วนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอีกรอบนี้ฤดูหนาวรอบนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมอีกนะครับผมตอนเช้าๆเลยนะครับผมจะพามาให้ชมแบบสวยงามแบบเอาให้จุใจกันไปเลยนะครับผมเนาะ เนี่ยนะครับอันนี้ จุดชมวิวนี้เป็นจุดชมวิวที่สามที่ผมพาท่านผู้ชมมานะครับชื่อจุดนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าชื่อว่า Skyline Point นะครับ This is a viewpoint number three. The name is a Skyline Point นะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับ อี พี นี้นะครับพาท่านผู้ชมมาจุดชมวิวจุดที่สามนะครับผมรู้สึกว่าผมรู้สึกมีความสุขและก็ภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้นำเสนอจุดชมวิวนะครับสวยๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆตัวเมืองอยู่ใกล้ๆเมืองพัทยานะครับที่หลายคนอาจจะไม่เคยมาหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีจุดแบบนี้อยู่ด้วยนะครับนะนั่นก็คือจุดนี้คือจุดเขาไม้แก้วนะครับผมพื้นที่แห่งนี้นะครับสามารถ มาทำกิจกรรมในการออกกำลังกายได้นะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ เดิน trail วิ่ง trail ปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ สามารถมาทำได้ทุกคนสามารถมาใช้พื้นที่แห่งนี้ได้นะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดใครอยากมีเพื่อนเยอะๆ มาวันเสาร์กับวันอาทิตย์คนจะมาออกกำลังกายเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะครับ so so uh, today I will bring you come to uh, look at for the viewpoint number three. I'm so proud of myself for the present this place. This place is a many green, many green color, many tree, and very, very, uh, very, very nice. So on the Saturday and Sunday, have too many people, Thai people or the foreigner come to exercise here. สำหรับคลิปนี้ต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราไปจุดชมวิวถัดไปในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับใครมีคำแนะนำดีๆ ร่วมพูดคุยโดยการเม้นใต้คลิปนะครับผม So for this clip video, uh, I must to say goodbye, and if you like this clip video, please press like, share on your online platform, and if you have any question, could you comment under my clip video, and we go to the next point. See you later. Bye bye. สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ